สวัสดีครับพบกับผมในช่องทองเพชรนะครับผมวันนี้มาเยี่ยมพ่อบุญหลายนะครับผมได้ของมาฝากด้วยนะครับ พ่อทองเพชรได้อะไรมาฝากวันนี้โอ้โหเป็นทีวีนะครับผมจอแบนนะครับผม
เป็นทีวีนะครับผมจอแบน
โอ้โห ยอดมาก คือว่า
พี่หมูติ
ที่หมดอยู่ในกระเป๋า
พ่อทองเพชรไม่ได้ใช้นะครับก็เลยเอามาให้พ่อบุญหลายนะครับผมวันนี้ ไป
มีอะไรบ้างนะครับ
ก็มีข้าวสาร
มีอะไรบ้าง ข้าวสารนะครับ
นี่ครับข้าวสารถุงหนึ่ง
หลาย ผมว่าบุญหลายน่าจะแบ่งข้าวสารนะครับดีกว่าจะให้พ่อไว้แบ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับร่วมด้วยช่วยกัน
มาผมแบ่งให้ก็ได้ครับ พูดถึง
โอเคครับผม
นี่ครับของ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับโอ้โห
เอาฐานเก่าด้วยครับ
กามขึ้นเลยครับผมไป
จริงๆแบ่งเองก็ได้ครับจริงๆ
ครับผม
ไปไหนครับ
ข้างในครับผม
ทางไหนครับบุญหลายบอกโอเคนะครับผม
นี่ครับ
หาพ่อบุญหลายนะครับ
เรามีปุ้มปุ้ย
โอ้ พ่อบุญหลายก็จะอยู่อีกหลังหนึ่งนะครับผม อันนี้เป็นหลังของย่านะครับ สั่นไหมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีใครอยู่บ้างพ่อครับสวัสดีครับ
นี่
นี่พ่อบุญหลายนะครับผม
อยากได้โทรทัศน์นะครับผม
พ่อบุญหลายมาแล้วเดี๋ยวมาถามอาการพ่อบุญหลายเป็นไงบ้างนะครับ
ครับนี่ไงครับ
โอเค นะครับวันนี้ ได้ทีวี
พอดีโทรทัศน์บ่ได้ใส่พอดีเลย
อ๋อ
ว่าอยากมึงโทรทัศน์ ครับผม เดี๋ยวเอามาให้มึง
มีโทรทัศน์ข่าวสาร
ก็ ข้าวสารถุงหนึ่งนะครับ
อ๋อ
เอาสีมาให้ฝาก
ครับ นั่งก่อนพ่อ
คุณพ่อนั่งครับ
อ๋อนั่งก่อนนั่งก่อน มีอะไรจะสอบถามพ่อบุญหลายไหมครับ
นี่ครับพอนี่
ถามอาการเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับผมไป จะไหนเนี่ย โอ้แกว่าพูดไม่ได้ครับ
พูดไม่ได้
พูดได้อยู่แต่เสียงไม่ค่อยได้ยิน
ครับ ไม่ค่อยได้ยินนะครับต้องฟังค่อยว่า
เสียง
เมื่อใดก็ไปหาหมออีก อ๋อวันที่6นะครับ
วันที่6 หมอนัดวันที่ 6นะครับผ่าตัด
ไปหาหมออีก กินข้าวกินหยัง ได้ดีบ่ไอ้ลงข้อดีบ่ อ๋อกำลังเริ่มกินข้าวได้ครับผมอาการก็เริ่มดีขึ้นนะครับ
ครับ
ก็มาเป็นให้มาให้กำลังใจพ่อบุญหลายครับข้างใน
อ๋อ
นี่ก็ดูรอบๆนะครับผม
ดูรอบบริเวณรอบบ้าน
นี่อย่าง
ส้มโอ
โอ้
ส้มโอหวานอ๋อ
มีการให้ส้มโอ
วันนี้พ่อมีส้มโอมาฝากนะครับบอกว่าหวานนะครับจะหวานจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาชิมดูกันครับ อ๋อ
นี่พี่ใหญ่มีบริเวณรอบบ้าน
พ่อบุญหลายก็นัดผ่าตัดวันที่6นะครับ
วันที่6นะครับมาให้กำลังใจนะครับ
นะครับผม
อย่างน้อยๆก็ถือว่าช่วย บุญหลายนะครับ
ใช่ครับผม
ความกตัญญูของบุญหลายมีมากนะครับผม พ่อไหวยัง ยังไม่ได้ ถึงขนาดนี้เลยครับ
อ๋อเดี๋ยวได้ครึ่งบุญหลายแล้วครับ
เขา
โอ้โหบุญหลาย
ต้องดูแลคนทั้งครอบครัวนะครับผม
บุญหลายสู้ชีวิตมากครับ
สู้ชีวิตมากได้ยินข่าวว่าที่ว่าเขาจะออก โรงเรียนใช่ไหมช่วงนั้น
ออกโรงเรียน
ช่วงที่เรียนในม.ปลายบอก
อ๋อมปลายอ๋อใช่ครับ ช่วงนั้นก็เรียนอยู่มปลายนะครับ
อืม
อยากเรียนบุญหลายอยากเรียนมปลายนะครับก็เลยขยันหน่อยก็ทำงานกลางคืนนะครับทำร้านเนื้อย่างอะไรครับ
ตอนนี้อย่างนี้ก็นี่แหละคือเป็น
ตัดอ้อยประมาณนี้ครับ
ครับผมเป็นนี่แหละคนสู้ชีวิตนะครับ
ครับผม ลำบากมาตั้งแต่เด็กนะครับบุญหลายครับ
เอาครับดูรอบๆนะครับผม
โอเค
ครับผมไปดูรอบๆนะครับ
อ๋อบุญหลายทำอะไรอยู่เนาะมีอะไรกินบ้างเนาะ มีใครอยู่บ้างเนาะโอเคครับ นี่ครับผม รอบๆบ้านของบุญหลายนะครับมีอะไรบ้างนะครับดูครับ
นี่ก็เป็นบ้านพื้นครับ
อ๋อปูพื้นแล้วนะครับ อ๋อฉาบพื้นแล้ว ฉาบหลังนะครับผม ฉาบหลังทีนี้ก็เหลือแต่เป็นประตูนะครับผมประตูทางเข้าอันนี้เป็นระบบสัมผัสนะครับเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ครับ ลิ้นชักนะครับ
โอ้
ครับผม
โห
ด้านสีนะครับโอเค ครับผม
นี่ครับโอ้
ก็จะเก็บเงินสะสมแล้วก็สร้างขึ้นเรื่อยๆครับจนกว่าจะสมบูรณ์นะครับผม
ดูคุณพ่อก็มาให้กำลังใจคุณพ่อครับ ดูคุณพ่อยัง แข็งแรงมาก
เขาพากันดูอะไรกันเนาะไปดูกันครับ
ไปดูครับคุณพ่อว่าชี้ไปอะไร
คืออะไรครับคืออะไร
คืออะไรครับผม
โอ้โหส้มโอครับผม
ส้มโอ
โอ้
มีส้มโอด้วยครับ
ส้มโอส้มเอ็กนะครับ XO ใส่เอามาจากหน่อยหนึ่งสิมึง มันคือย้อนเสียง
โอ้ข้างเทิงก็มี
ไลฟ์เก็บจังหน่อยหนึ่ง
นี่ เอา
เออนี่ไม่
นี่คุณพ่อบุญหลายเขาว่าอยากให้ส้มโอให้พวกเราได้กินเนี่ย
เอาแม่น่เลย
นี มีไม้ด้วยครับ
ใส่เลย เนี่ยลูกนั่นล่ะ
เมื่อไหร่
เอา
คุณเราบอกด้วยนะ
หน่วยไหนหน่วยไหนหน่วยไหนสอยครับสอย
โอ้โห
จึกครับจึก
ผมไม่เก่งเรื่องนี้นะครับ
โอ้ เดี๋ยว
จะได้กินไหมครับนี่ เอาเด้อเอาช่วยกันนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ
ทำอะไรครับโอ้โห
้
หล่นแล้ว โอ้โห
โหคุณแม่เด่นไว้เก่งจังเลยครับนี่
โอ้โหชอบแทงนะครับแม่ลำไยครับ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยสุดยอดมากครับ
โอ้ครับผมนี่
โอ้โห
ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณพ่อมากเลยครับ
ครับผม
นำใจนี่สิโอ
ได้ส้มโอนะครับ
เราจะกินกันไหมครับนี่
กินเลยครับชิมเลยครับ
ชิมไหม
มาดูว่าพ่อบุญหลายบอกว่าหวานหวานจริงหรือเปล่านะครับอุ้ยอะไร เป็นอะไรครับ ส้มโอหล่นใส่
เต็มที่เลย
ไปครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไปลองผ่าส้มโอชิมดูครับ
เอาโดยให้
<laughs>
ว่าจะผ่าก็ยังไง ก็ให้ไอ้ย้อยนะครับในการผ่านะครับ
อ่ะ
เขาจะมีความรู้มากในการผ่าสมบูรณ์นะครับ
ไม่รู้ครับ
เอาจริงเหรอ
เออ
เอาลองดูก็แล้วกัน
หาเลยครับ
อ่ะลองดูครับลองดู
เอาลองดูนะครับ อร่อยไหม
อืม
นี่วิธีผ่าส้มโอนะครับ
ไม่รู้ครับเขาผ่ายังไงผมก็ผ่าแบบนี้ครับ
อันนี้เป็นพันธุ์อะไร มากินได้เนาะ
คงจะ พันหวานแล้วมั้งรสหวาน นี่ส้มโอมีกี่พันครับนี่
ต้นส้ม
โอ้ต้นนั้นต้นเปรี้ยวมีสองต้นนะครับมันมีเปรี้ยวกับหวานนะครับ
อ๋อ
ผมเคยเห็นเนื้อสีขาวกับเนื้อสีชมพูชมพูแดง
เรียกกับพัน อ๋อ มีสองแบบนะครับ สอบถามพ่อครับ ฝนตกดูว่าครับยี่นี่ครับ ฝน
มาเลย
ฝนลิ้น
นี่ไงสี
อ๋อลิ้น
มาก่อนน้ำเรา
อ๋อ แม่ไปทางไหนครับ
ว่าแปลการเขา นั่งดูในผู้ใบบุญว่า
อ๋อ
หน้าหวานมาก
ผ่าตัดบันไดครับมันข้อแต่ผมบึงข้อนะครับ
หมดระบาดนี่มีก็ตกเขาควรเนื้อกันใน
เอาควนเนื้อข้างในออก อ๋อแต่ว่าบริพานมาครับ
ไม่ได้บา
ไม่ใช่ในผ่าเอาเนื้อข้างในออกก่อนนะครับ
เอามาตรวจนะ
เอามาตรวจอีกใช่ไหม
เขามาตรวจตัวมอ
อ๋อ จะเอาเนื้อข้างในนะครับผมแล้วก็เอามาตรวจอีกนะครับ วันที่6วันที่7ก็จะทราบผลนะครับผมว่าเป็นอะไรครับ
เราก็ไปฝาก สักลูกนะ ไปฝากคุณลุงบุญหลาย
อืมใช่เอาฝากคุณลุงคุณหลายก่อน
นายใช่ไหม สองลูกนี้เอาไปฝากคุณลุงบุญหลายด้วย
ครับ
พูด
กูนี่
อันไหนครับ
ไปบุญดี
เรา
แมนครับไปพูดดีครับเพราะดีว่า
ที่ไปหาลุงกันเนี่ย
หาลุงครับ ไปพูดอีก กินเขาวยังไงครับ
กินกับต้มโจ๊ก
จงโจกแล้วนะครับ
เอาอีกแล้วมาจำๆ
เอาพอแล้วครับพอแล้วเดี๋ยวไว้ให้ ทุกดีให้บุญหลายเอาไปฝาก
<laughs> ที่จริงก็ต้องบ่มไว้ก่อน
ครับต้อง
พัก พักไว้ก่อนสักสองวันสามวัน ให้ลืมต้น
ให้
แต่
มีครูบาท้องถิ่น
ลูกนั้นมันหมายเอาไปประมาณ7 วันอร่อยมากหวานมาก
โอ้หวานมาก
มันลืมต้น
อืม
คิดว่าต้นนี้ละมั้งเพราะว่าต้นนั้นคุณพ่อเขาว่าเปรี้ยว เปรี้ยวต้นนี้หวานต้นนี้แหละมีสองต้น
ไม่เป็นไร
เรียบร้อยครับเราจะทำการชิมกันนะครับ
ไหนไหนไหนเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ครับผมชิมดูนะครับ
ดูนะครับ น้ำลายสอเลยครับ
ไฟก็ ติดต้อง ไฟกับพวกหมอ
แกะนี้ครับ
เนี่ยเป็นที่ไหน
สีขาว
ดูใกล้ครับดูใกล้ๆนะครับ อ๋อ โอ้โห
โอ้เนื้อขาว
อันนี้ส้มโอไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไรแล้วผมธรรมชาตินะครับ
ธรรมชาตินะครับ
เทวดาดูแลครับผม โอ้ลองชิมเลยครับ เดี๋ยวพ่อไห
พ่อ ไหวจะชิมให้
วชิมให้ดูนะครับ
ดูนะครับ นี่คือครับเนื้อของโอ
อือหือ
จะพันขาวไหม
ฟันขาว
ปกติมันจะพันสีอะไรสีชมพูใช่ไหม
ใช่ครับสีชมพู
ตัวนี้เป็นพันขาวนะครับ สงสัยจะพันพิเศษนะครับ
อ๋อ
แซ่บบ่
หวาน
น่ะ
อุ้ย สุดยอดมากโอ้โหอูมามิครับ
หวานดีมากเลยครับ
แมนบอใส่ที่บึง ไหนคนนี้เป็นอะไรเดี๋ยวไปยี่ตาได้ไหมครับ
หวานสุดยอดเลยครับ อร่อยไหมครับ
แมนบอด้อยเนาะตัวกันด้อย
เดี๋ยวผมจะชิมให้คุณดูนะครับ
ตัวกันบ่ดิ ใส่มึงที่มึง
น้ำใจนะครับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับ
อุ้ยมันคือแซ่บเถอะวะ
จากคุณพ่อบุญหลายนะครับ
เปรี้ยวหวานครับ
เปรี้ยวอมหวานสามรสบ่
สามลูกครับ
แต่ถ้าอีก3
สามรส
วันจะหวานอย่างเดียว
อีก3 วันจะหวาน
บ่
ไม่เปรี้ยว
เอาคือหวานมันเนาะ
มันบุ่มไง
มันลืมต้นมันไม่ทันลืมต้น
บ่ บ่
จริงๆส้มโอจะปล่อยให้ลืมต้นก่อนแล้วมันสิหวาน
อันนี้ก็หวานแล้วนี่
ถ้ามันลืมต้นมันจะหวานกว่านี้
ฮะ
มาบ่มันสองสามมือ
บ่ต้องบ่มดอก
เออใช่ใช่2-3 วัน
เพราะว่า
กินเลย
เพราะว่า2-3 วันนะครับ
ต่อยลงมา2-3 วันหวานนะครับ
ให้ผมกินส้มโอหน่อยไหม
เราไปฝากลุงบุญหลายนะ2 ลูก แล้วก็
ลูกกัน
ฮะ
แบบนี้นะกินได้หมดมือ
10 นาทีเหรอ
ฮะ
มันหวานหวานดี
ยกยายน้อง
สัมภาษณ์บุญหลายนะครับ
กินเลย
บ่
ครับผม
อยากจะ
อ๋อจะพ่อพาพ่อไปหาหมออีกวันที่6ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อที่6เนาะ หมอได้นัดอีกไหมครับ
หมอนัดวันที่6แล้วก็13
13 6 13
เพราะว่าช่วงนี้หมอจะนัดเกือบทุกอาทิตย์
อ๋อนัดไปทำอะไรครับ
นัดไป รักษา
รักษานะครับ
ใช่ครับ
ก็จะมานอนที่บ้านใช่ไหมครับไปมาไปกลับไปกลับใช่ไหมหรือว่าไปนอนอยู่ที่นู่นเลย
วันที่6ผ่าตัด
ผ่าตัดก็นอนที่นู่น
ไม่รู้ว่าจะได้นอนกี่คืน
อ๋อครับ
พอวันที่6เสร็จปุ๊บแล้วก็ จะมีวิธีรักษาก็จะ เพราะไอ้นี่นะพอใช้แสงเนาะ
ใช้แสงเพื่อฆ่ามะเร็งนะครับผม
ที่แบบว่าจะหนีโรคที่ไหนได้แยก
ใช้แสงนะครับ
ใช่
การใช้แสงลำแสง
ป้าไปมากป่ะ ป้าแม่
อยู่ไว้
อ๋อ
เฮียตรงนั้น กำปูหมอ
เสร็จจากนี้เราก็จะไปบ้านลุงบุญหลายต่อนะครับผม
ใช่ครับไปดูบ้านคุณลุงครับ
ครับผม
นะครับผมไปดูว่า ชีวิตความเป็นอยู่ยังไงนะครับผมแล้วก็ เกี่ยวกับ
การสร้างบ้าน
การสร้างบ้านนะครับรายละเอียดการสร้างบ้านนะครับ
การสร้างบ้านด้วย
ครับผม
เราจะ
เราจะสร้างเป็นลักษณะไหนนะครับ
อ๋อครับผม
อร่อยมากเลยครับก็ขอบคุณ พ่อบุญหลายนะ
ครับ
ส้มโออร่อยอร่อยเลยครับ
วันนี้ มาได้อะไรกินเยอะแยะเลยครับวันนี้
ครับผม
ครับผม
ของกินเต็มบ้านนะครับผม
อ่ะ ของ
มะละกอก็มี
มะละกอก็มีครับ
ไปได้ไหม
ครับผม
เพราะว่า จะค่ำก่อนนะครับตอนนี้ก็ได้เวลา
ครับผมจะครับก่อนนะครับได้เวลาแล้วครับ
เกือบ4 โมงนะครับ
ก็ไกลนะครับอีกไกล
อีกไกล 90 โล
จากนี้ไปประมาณถึง50นะ
ไม่ถึง30 กว่าโล
อ๋อ30 กิโลนะครับ
30 โลจากพุ่นมาบานตาง90 โล
ครับผม
โอเคครับผม
ดีใจนะครับ
ครับผมก็ พ่อไหวมีอะไรจะฝากไหมครับ
ครับก็ขอ เป็นกำลังใจให้ทุกกำลังใจนะครับที่ช่วยชมช่องทองเพชรนะครับ
อ๋อครับผม ก็จะอัปเดต อาการพ่อบุญหลายนะครับผม ให้ดูเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ การสร้างบ้านให้ลุงนะครับ ของบุญหลายก็จะ อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผม
เราสร้างบ้านให้ลุงเสร็จแล้วก็ทยอยสร้างของเราเหมือนกัน
ครับผม
ทยอยสร้างทีละ
ครับผม
แล้วก็
เล็กทีละน้อย
มาเป็นกำลังใจให้บุญหลายเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ลูกกตัญญูนะครับ
ครับผม เดี๋ยวเราไปต่อที่บ้านลุงเลยนะครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ครับ
ับ